สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามแล้วก็เพื่อนใหม่ทุกๆคนนะครับ ในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาฟันธงเลขสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งกันนะครับ ใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ งวดที่ผ่านมาใครรับชมคลิปก็คงจะพอจำได้นะครับ เลขที่ผมจับคู่ฟันธงให้นะครับ กองสลากตักมาคือเลข แปดหกห้า นั่นเองนะครับ จะเห็นได้ว่าเลขในกลุ่มนี้จะมีหกห้าตัวหนึ่งที่ออกตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเอง เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาทบทวนให้ดูอีกครั้งหนึ่งกับสูตรตัวนี้นะครับ และก่อนที่เราจะมาดูสูตรสามตัวนะครับ ผมมีสูตรมาแบ่งปันให้ทุกคนได้ นำไปพิจารณานั่นเองนะครับ ฝึกคิดฝึกคำนวณนะครับ สูตรตัวนี้ เป็นสูตรหลักร้อยนั่นเอง นะครับ เราจะถูกสามตัวได้หลักร้อยต้องถูกก่อนนะครับ ถ้าหลักร้อยไม่ถูกสามตัวก็ ไม่ถูกเช่นกันนะครับ หลักร้อยตัวนี้นะครับ เวลาเราคิดคำนวณออกมาแล้วจะได้สองตัวแบบนี้ นะครับ อย่างเช่นงวดนี้ได้สองกับสามนะครับ เลขที่ออกคือสามเก้าสองนะครับ แบบนี้เลขสามเป็นตัวที่ถูกนั่นเอง นะครับ ได้สองกับสามออกสอง สี่ หก แบบนี้ก็ถูกไปที่เลขสองนั่นเอง นะครับ งวดนี้ก็จะเป็นเลขสามที่ถูกนะครับ งวดนี้จะเป็นเลขแปดนั่นเองนะครับ แล้วก็งวดนี้จะเป็นเลขแปดเหมือนกันนะครับ งวดที่ผ่านมานั่นเอง นะครับ ทีนี้สูตรนี้นะครับ งวดวันที่หนึ่งกันยายนนะครับ เลขหลักร้อยที่เราคิดได้จะเป็นเลขสี่กับเลขห้า นะครับ ฝากให้เพื่อนๆไว้พิจารณานะครับ ถ้าเราจะไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เลือกหลักร้อยที่เป็นสี่กับห้ามีโอกาสถูกรางวัลได้นะครับ เดี๋ยวเรามารอผลกันนะครับ ว่าวันที่หนึ่งกันยาตัวไหนจะออก นะครับ ทีนี้วิธีการคิดการคำนวณนะครับ เดี๋ยวจะบอกให้ว่า ตำแหน่งไหนที่เราใช้ในการคำนวณหลักร้อยตัวนี้ ทุกคนจะได้คิดเป็นนะครับ แล้วสามารถที่จะไปนั่งคิดคำนวณด้วยตนเองได้ เพื่อสร้างความมั่นใจนะครับ ก่อนที่เราจะไปเสี่ยง สลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเอง นะครับ ผมจะทำงวดวันที่ สิบหก สิงหาให้เลยนะครับ คืองวดที่เพิ่งออกไปกับ แปดหกห้า นะครับ เลขก็ไปออกงวดหน้าคือ หนึ่ง กันยานั่นเองนะครับ ก่อนคำนวณทุกครั้งรางวัลที่หนึ่ง สองตัวล่างเลขหน้า หนึ่ง สอง ต้องเรียงให้ถูกต้องนะครับ ท้ายเช่นกันนะครับ เพราะว่าบางเว็บไซต์นะครับ เขาจะเอาตัวที่มีค่าน้อยไปไว้ข้างหน้า ตรวจรางวัลนี่ถูกเหมือนกันนะครับ แต่การคำนวณนะครับ กองสลากตักตัวไหนก่อนต้องเรียงให้ถูกต้องนะครับ มันเป็นทางเดินของตัวเลขนั่นเองนะครับ จุดและตำแหน่งที่เราใช้ในการคำนวณนะครับ ดูดีๆนะครับ จุดแรกไปดูที่หลักสิบ สองตัวล่างรัฐบาลตรงนี้ นำไปบวกกับหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งของเลขหน้า อันนี้บวกกันนะครับ อีกจุดหนึ่งไปดูหลักร้อยครั้งที่สองเลขหน้าตรงนี้ นะครับนำไปบวกกับหลักสิบครั้งที่สองเลขท้ายตรงนี้ นะครับสองตำแหน่งนี้นะครับให้บวกกันนะครับแบบนี้ วิธีการตั้งตัวเลขนะครับ ให้ทุกคนตั้งปีพศนะครับ ก็คือเลข หกแปด นั่นเองให้ตั้งแบบนี้นะครับ เลขหก แล้วก็เลขแปดแบบนี้ ปีพศนะครับแล้วนำตัวนี้นะครับสองบวกหกได้แปดมาวางตัวนี้ แล้วก็สองบวกแปดได้สิบคือศูนย์มาวางตัวนี้ อันนี้ปีพศนะครับให้ตั้งนะครับทีนี้เวลาบวกบวกเลขให้ทุกคนบวกลงมานะครับหกบวกแปดนะครับหกบวกแปดได้สิบสี่ก็คือสี่นั่นเองแปดบวกศูนย์จะได้แปด บวกให้เหลือตัวเดียวนะครับได้เท่ากับเลข สองนั่นเอง พอได้เลขสองแล้วนะครับให้ทุกคนบวกไปสองแต้มนะครับก็จะได้เลขสี่ นะครับสี่เพิ่มเป็นห้า แบบนี้ตรงนี้บวกไปสองแต้มก่อนนะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือเลข สี่กับเลขห้านั่นเองที่เราเลือกออกมานะครับฟันธงไปในตำแหน่งหลักร้อยนั่นเองนะครับงวดวันที่ หนึ่ง กันยายนนะครับก็คืองวดหน้านั่นเอง ปีหกแปดนะครับลองไปทำดูนะครับ ทำตามที่ผมแนะนำนะครับเลขจะออกทุกงวดยังไม่ผิดนะครับ ทีนี้ เรารู้ว่าหลักร้อยเป็นตัวนี้ไปดูการจับคู่สามตัวเลยนะครับว่า จับคู่กันยังไงนะครับกับเลขแปดหกห้านั่นเองนะครับ กับเลขแปดหกห้านะครับทีนี้ก่อนที่เราจะมาดูงวดหน้า นะครับก่อนที่เราจะมาดูงวดหน้านะครับ ผมจะทำตัวอย่างให้ดูก่อนทุกคนจะได้คิดเป็นทำเป็นนะครับผมจะยกตัวอย่างจากวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับคำนวณออกวันที่หนึ่งสิงหาคมนั่นเองนะครับ ตัวเลขที่เราตั้งไว้นะครับรางวัลที่หนึ่ง สองตัวล่างเลขหน้าหนึ่ง สองท้ายหนึ่ง สองนะครับในแต่ละหลักนั้น ให้เราตั้งปีพศแบบนี้ ห้า หก แปดนะครับหลักสิบก็เช่นกัน ส่วนหลักหน่วยนะครับให้ตั้งแค่สองหลักคือหก แปดแบบนี้ นะครับทีนี้จุดที่เราต้องจำนะครับดูดีๆนะครับจุดที่เรานำมาบวกกันนะครับไปดูที่หลักร้อยก่อนให้วงไปที่หลักแสนรางวัลที่หนึ่งตัวนี้ ไปบวกกับหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งตัวนี้ สองจุดนี้บวกกันนะครับและอีกจุดหนึ่งไปดูเลขท้ายครั้งที่หนึ่งในตำแหน่งหลักสิบตรงนี้ นี่คือหลักร้อยนะครับในตำแหน่งที่เราใช้ในการคำนวณนั่นเอง ส่วนหลักสิบนะครับวงไปที่หลักพันกับหลักร้อยนะครับบวกกันแล้วก็หลักสิบสองตัวล่างรัฐบาลนั่นเอง นะครับใครดูงวดที่ผ่านมานะครับหวังว่าคงพอจำได้ ส่วนหลักหน่วยนะครับวงไปที่หลักร้อยหลักสิบครั้งที่สองเลขหน้ากับหลักร้อยที่สองเลขท้ายนั่นเองตรงนี้ ทุกครั้งทุกงวดนะครับเราใช้ตำแหน่งนี้จุดนี้ในการคำนวณตัวเลขนะครับส่วนปีพศทุกคนตั้งได้อยู่แล้วนะครับ สองบวกสามได้ห้านะครับวิธีการตั้งตัวเลขนะครับตรงนี้เป็นเลขแปดมาตั้งนะครับห้าบวกสามได้แปด ตรงนี้เลขสองมาตั้ง นะครับหนึ่งบวกเจ็ดได้แปดก็มาตั้งตรงนี้เป็นเลขสามมาตั้งแบบนี้ วิธีการบวกเลขให้ทุกคนบวกลงมานะครับห้าบวกห้าได้สิบคือศูนย์นะครับหกบวกแปด สิบสี่ก็คือสี่ ศูนย์บวกสี่ได้สี่นะครับบวกให้เหลือตัวเดียวนะครับแล้วเพิ่มแต้มเป็นห้า เพิ่มแต้มเป็นหก เป็นเจ็ดแล้วก็เป็นแปดครบห้าตัวเราก็หยุดนะครับ หลักสิบก็เหมือนกันนะครับบวกกันได้สามนะครับบวกกันได้แปด สามบวกแปด สิบเอ็ดคือหนึ่ง หนึ่งเป็นสองนะครับสองเป็นสาม สามเป็นสี่ สี่เป็นห้าครบห้าตัวเราก็หยุด นะครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับเราจะฟันธงแค่ สามตัวเท่านั้นนะครับแปดบวกหกได้สิบสี่นะครับสามบวกแปด สิบเอ็ดคือหนึ่งแบบนี้ สี่บวกหนึ่งจะได้ห้า นะครับ พอได้ห้าแล้วนะครับตัวเลขห้านี้เราจะไม่เอานะครับเอาเลขถัดไปคือหก เก้าแล้วก็สองนั่นเองนะครับให้ทุกคนเพิ่มครั้งละสามแต้ม นะครับ บวกได้เท่าไหร่นะครับเราจะไม่เอานะครับเอาตัวถัดไปนะครับหก เก้า สองเพิ่มครั้งละสามแต้ม หลักหน่วยที่เราฟันธงคือหก เก้า สองนะครับเรามาตั้งรอแบบนี้หก เก้าแล้วก็สองนั่นเอง นะครับทีนี้ฝั่งหลักร้อยกับหลักสิบนะครับมีทั้งหมดหลักละห้าตัวนะครับเราจะเลือกมาหลักละหนึ่งตัวเท่านั้นนะครับ ตำแหน่งสุดท้ายตรงนี้นะครับงวดนี้หลักร้อยจะเป็นเลขศูนย์นะครับ หลักสิบจะเป็นเลขสองนั่นเองนะครับ เราก็บวกกันนะครับในตำแหน่งคู่สุดท้ายนะครับศูนย์บวกแปดได้แปด แปดตัวแทนเป็นเลขสามนั่นเอง หลักสิบก็เช่นกันนะครับบวกกันได้สิบคือศูนย์นะครับศูนย์ตัวแทนเป็นเลขห้านั่นเอง นะครับ คำว่าตัวแทนนะครับผมอธิบายทุกงวดนะครับ ผลบวกของห้านะครับเราเรียกว่าตัวแทนเลขนะครับแปดบวกห้า สิบสาม สามบวกห้าได้แปด ศูนย์บวกห้าได้ห้า ห้าบวกห้าได้สิบคือศูนย์นั่นเองนะครับผลบวกของห้าเราเรียกว่าตัวแทนเลข วิธีการฟันธงตัวเลขนะครับง่ายๆ ดูข้างบนกับข้างล่างนะครับตัวไหนที่มาพร้อมกันนะครับตัวนั้นเราเลือกออกมาจะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้น หลักร้อยจะเป็นเลขแปด หลักสิบจะเป็นเลขห้านั่นเอง แบบนี้ เราก็นำเลขแปดห้านะครับมาวางข้างหน้าหลักหน่วยที่เราเลือกไว้ แบบนี้นะครับแปดห้าเก้า และแปดห้าสองนั่นเอง ทุกงวดเราจะได้ตัวเลขสามชุดแบบนี้ในตำแหน่งสามตัวนะครับไปเสี่ยง สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เราคิดจากสิบหกกรกฎาคมนะครับไปออกวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับ เลขที่ออกนะครับในงวดนั้นก็คือเลข แปดห้าสองนั่นเอง นะครับ เราก็ไปดูชุดที่เราคำนวณออกมานะครับแปดห้าหลักหน่วยมีเลขสองแบบนี้เราถูกได้รางวัลนะครับเราไปลุ้นกันเอาเองนะครับสามตัวข้างหน้า รางวัลที่หนึ่งนั่นเองนะครับ งวดถัดไปนะครับเราจะคำนวณอีกเราก็เอางวดหนึ่งสิงหามาคำนวณนะครับเพื่อที่จะไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลวันที่สิบหกสิงหานั่นเอง นะครับเราตั้งเหมือนเดิมนะครับปีพศมาตั้งในตำแหน่งหลักร้อยหลักสิบส่วนหลักหน่วยตั้งแค่สองหลักคือหกแป ด เราก็วงไปจุดเดิมตำแหน่งเดิมนะครับฝั่งหลักร้อยวงหลักแสนรางวัลที่หนึ่งไปบวกกับหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งนั่นเอง อีกตัวหนึ่งก็หลักสิบครั้งที่หนึ่งของเลขท้ายแบบนี้ ฝั่งหลักสิบหลักพันหลักร้อยบวกกันนะครับแล้วก็หลักสิบสองตัวล่างรัฐบาล หลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับ หลักร้อยหลักสิบครั้งที่สองเลขหน้ากับหลักร้อยครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเองนะครับ นี่คือตำแหน่งที่เราต้องจำนะครับเวลาไปทำเองนะครับเนี่ยจุดนี้ในการคำนวณตัวเลขนะครับแปดบวกแปด สิบหกเรามาตั้งนะครับตรงนี้เป็นเลขเก้า หนึ่งบวกแปดได้เก้านะครับตรงนี้เป็นเลขห้ามาตั้งได้เลยนะครับหนึ่งบวกสี่จะได้ห้า ตรงนี้เป็นเลขห้า แล้วเราก็บวกลงมานะครับได้สิบเอ็ดคือหนึ่งตัวนี้บวกกันได้ห้านะครับ หนึ่งบวกห้าจะได้หกนะครับเหลือตัวเดียวนะครับเราค่อยเพิ่มแต้มเป็นเจ็ด เป็นแปดเป็นเก้าแล้วก็เป็นศูนย์นั่นเองครบห้าตัวเราก็หยุดนะครับ เก้าบวกห้า สิบสี่นะครับหกบวกห้า สิบเอ็ดคือหนึ่ง สี่บวกหนึ่งจะได้เลขห้า เพิ่มเป็นหกเป็นเจ็ดเป็นแปดแล้วก็เป็นเก้าแบบนี้ นะครับหลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับห้าบวกหกได้สิบเอ็ดคือหนึ่ง ห้าบวกแปดได้สิบสามคือสามนั่นเองหนึ่งบวกสามได้สี่นะครับ สี่เราไม่เอานะครับเอาตัวถัดไปคือห้า แปดแล้วก็หนึ่งนั่นเองนะครับเพิ่มครั้งละสามแต้มนะครับสรุปแล้วฟันธงหลักหน่วยไปที่ห้า แปด หนึ่งนะครับเราก็มาตั้งรอแบบนี้ ห้า แปดแล้วก็หนึ่งนั่นเอง เราไปเลือกหลักร้อยมานะครับกับหลักสิบนะครับมาวางข้างหน้าหลักละหนึ่งตัวเท่านั้นนะครับ ตำแหน่งสุดท้ายหลักร้อยตรงนี้บวกกันได้ห้า ตรงนี้มีที่ไปที่มานะครับเดี๋ยวใครชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเดี๋ยวจะบอกให้ว่า ตัวนี้เอาตัวไหนมาวางนะครับเป็นตัวแปรสำคัญนะครับสำคัญมากนะครับเราเลือกตัวเลขแค่ตัวเดียวเท่านั้น หลักสิบก็เช่นกันงวดนี้บวกกันได้แปด แบบนี้ เราบวกกันนะครับห้าบวกแปดได้สิบสามก็คือสาม สามตัวแทนเลขแปดนะครับผลบวกของห้านะครับ ตรงนี้ แปดบวกแปด สิบหกนะครับหกตัวแทนเป็นเลขหนึ่งนะครับผลบวกของห้านั่นเอง นะครับ เราเลือกตัวเลขออกมานะครับฟันธงตัวที่มาพร้อมกันนะครับในแต่ละหลักก็คือเลขแปดในตำแหน่งหลักร้อย นะครับ เลขหกในตำแหน่งหลักสิบนั่นเอง แบบนี้จะมีแค่หลักละหนึ่งตัวเท่านั้นนะครับ นำเลขแปด หก มาตั้งข้างหน้าตัวนี้แปด แล้วก็หกนะครับแปดแล้วก็หกแบบนี้ แปดแล้วก็หกนะครับในแต่ละงวดตัวเลขจะได้งวดละสามชุดแบบนี้ หนึ่งสิงหาคมนะครับเลขไปออกวันที่ สิบหกสิงหาคมนะครับเลขที่ออกคือแปด หก ห้านั่นเองงวดที่ผ่านมานะครับ แปด หก และก็ห้านั่นเอง นะครับใครที่ดูข้อมูลในงวดที่ผ่านมาคงพอจำได้นะครับกับเลขชุดนี้ นะครับ สูตรการคำนวณก็จะประมาณนี้นะครับหวังว่าทุกคนคงจะพอทำได้นะครับ แต่บอกไว้ก่อนนะครับที่มาทำตรงนี้นะครับผมไม่ได้รู้นะครับว่าเลขตัวไหนจะออกหรือไม่ออกนะครับเป็นเรื่องของอนาคตไม่มีใครรู้ได้นะครับเลขที่ถูกเลขที่ออกมาได้เพราะสูตรแม่นนั่นเองนะครับทีนี้ในแต่ละงวดนะครับเลขจะเหลือแค่สามชุดแบบนี้ได้ เราต้องรู้จุดนี้เพิ่มเติมนะครับแค่จุดเดียวเท่านั้นนะครับในตำแหน่งหลักร้อยและหลักสิบนั่นเอง นะครับรับเฉพาะใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับสูตรตัวนี้ผมจะส่งไปให้ นะครับทุกคนจะได้คิดเป็นนะครับเพราะว่าสูตรที่ส่งไปให้จะมีรายละเอียดชัดเจนนะครับผมจะวงตำแหน่งทุกจุดทุกตำแหน่งเอาไว้ นะครับรวมถึงจุดนี้ด้วยว่าเอาตัวไหนมาวางจุดนี้ตัวไหนมาวางนั่นเอง นะครับใครสนใจนะครับอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์นี้ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ สอง เก้า ห้า ศูนย์ สี่ นะครับเบอร์นี้จะเป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะครับใครมี ไลน์ นะครับพิมพ์เบอร์นี้เข้าไปแล้วก็ทักมานะครับ หรือ ใครอยากจะพูดคุยกันก็โทรมาได้เช่นกันนะครับเบอร์นี้จะเป็นเบอร์โทรด้วย นะครับสนใจอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับทักทายมาหากันได้นะครับทีนี้เราจะมาดูงวดหน้ากัน เดี๋ยวเราจะมาดูว่าวันที่หนึ่งกันยายนคืองวดหน้ามีเลขตัวไหนบ้างที่เราคิดคำนวณออกมาได้นะครับ เราคิดจากสิบหกสิงหาคมคืองวดที่เพิ่งออกไปนั่นเองนะครับตั้งเหมือนเดิมนะครับห้า หก แปดในตำแหน่งหลักร้อยหลักสิบและก็หลักหน่วยนั่นเองนะครับ จุดก็ใช้จุดเดิมนะครับหลักแสนรางวัลที่หนึ่งไปบวกหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งนั่นเองตรงนี้ และหลักสิบครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนั่นเอง นะครับส่วนฝั่งหลักสิบวงไปที่หลักพันหลักร้อย และหลักสิบสองตัวล่างรัฐบาลนะครับหลักหน่วยนะครับวงไปที่ หลักร้อยกับหลักสิบครั้งที่สองเลขหน้ากับหลักร้อยครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเอง นี่คือจุดตำแหน่งที่เราใช้ในการคำนวณทุกงวดนะครับ เก้าบวกแปดได้สิบเจ็ดตรงนี้เป็นเลขสามนะครับสี่บวกแปด สิบสองนะครับตัวนี้เป็นเลขหกนั่นเอง สองบวกสี่ได้หกมาวางนะครับตรงนี้เป็นเลขเก้า บวกลงมานะครับได้ สองนะครับบวกลงมาได้เก้า สองบวกเก้านะครับได้สิบเอ็ดคือหนึ่งนะครับหนึ่งเพิ่มเป็นสองเป็นสาม เป็นสี่แล้วก็เป็นห้านะครับ ยังไม่ต้องเชื่อก็ได้นะครับจดเอาไว้ดูได้นี่คือหลักร้อยวันที่หนึ่งกันยายนนะครับ เจ็ด สองนะครับเจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าเป็นศูนย์นะครับเป็นหนึ่ง เป็นสองแล้วก็เป็นสามนี่คือหลักสิบ นะครับส่วนหลักหน่วยนะครับได้เลขสองนะครับได้เลขเจ็ดนะครับสองบวกเจ็ดจะได้เก้านะครับเก้าตัวนี้เราไม่เอานะครับเอาตัวตัดไปคือศูนย์ สามแล้วก็หกนั่นเองนะครับอันนี้เพิ่มครั้งละ สามแต้มนะครับ สรุปแล้วนะครับวันที่หนึ่งกันยายนนะครับเราตั้งหลักหน่วยรอเลยนะครับศูนย์ สามแล้วก็หกแบบนี้ ใครที่ไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับให้ติดหลักหน่วยไว้นะครับศูนย์ สาม และก็หกมีโอกาสถูกรางวัลได้ ส่วนหลักร้อยนะครับให้ติดเลขกลุ่มนี้ หลักสิบเลขกลุ่มนี้นะครับทีนี้ถ้าจะเลือกแค่ตัวเดียวออกมานะครับเราต้องรู้จุดนี้ และจุดนี้นั่นเอง นะครับใครสนใจอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับจะมีคำอธิบายทุกจุดทุกตำแหน่งนะครับผมจะส่งไปให้นะครับ ภายในเลขห้าตัวนี้ห้าตัวนี้จะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นจะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับนำไปวางข้างหน้าหลักหน่วยที่เราเลือกออกมานะครับจะได้เลขสามตัวสามชุดแบบนี้ นะครับแต่ทีนี้ถ้าเราจับคู่ทั้งหมดนะครับอันนี้ผมจับคู่เป็นตัวอย่างให้ดูเหมือนเดิมนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านี่คือหลักร้อยนะครับ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนี่คือหลักสิบนะครับแล้วก็เลขหลักหน่วยที่เราฟันธงคือศูนย์ สาม หกนั่นเองมีปากกากระดาษก็จดเอาไว้ดูได้นะครับ นี่คือเลขจับคู่ฟันธงงวดวันที่ หนึ่ง กันยายนนะครับหรือว่างวดหน้านั่นเองนะครับ กันยายนหกแปดนะครับเลขทั้งหมดจะมีสิบห้าคู่ สิบห้าชุดนั่นเองนะครับ ถ้าเราไปจับคู่หลักร้อยห้าตัวนะครับเลขสามตัวจะเป็นเลขเจ็ดสิบห้าชุดนะครับ หลายตัวอยู่นะครับใครที่มีทุนน้อยก็ไม่สามารถที่จะไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลได้นะครับ ทีนี้ สำหรับใครที่ได้สูตรไปแล้วนะครับเลขตัวนี้ ในกลุ่มนี้จะมีแค่สามชุดเท่านั้นนะครับเพราะว่าเราจะมีคำอธิบายตัวนี้ไปด้วยตัวนี้ไปด้วยเลือกมาแค่หลักละหนึ่งตัวไปวางตัวนี้ นะครับสนใจสูตรนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับเบอร์นี้เพราะเลขกลุ่มนี้ มีแค่สามชุดที่เราเลือกออกมาหลักร้อยฟันธงแค่ตัวเดียวนะครับ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับสูตรนี้สามารถนำไป พิจารณาในการตัดสินใจได้นะครับและไม่ต้องกลัวว่าจะคิดไม่เป็นนะครับเพราะว่าผมช่วยดูแลคำแนะนำทุกงวดนะครับสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ สอง เก้า ห้า ศูนย์ สี่นั่นเองเบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะครับหรือจะโทรมาก็ได้เบอร์นี้จะเป็นเบอร์โทรด้วยนะครับ ช่องของเรานะครับสนับสนุนให้ทุกท่านเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น นะครับชอบคิดชอบคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับเวลามีสูตรดีจะได้รับการแจ้งเตือนรับข้อมูลก่อนใครๆนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับมีความสุขกับการคำนวณนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ